โดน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 คันนี้โดนครับ โดนโดนโดน อู้ยโดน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  อุ้ยอุ้ยโอ้ยกดปลายจมน้ำเลยครับโอ้โหลายพร้อยเลยครับดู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  สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่พี่น้องนานานะครับเบ็ดสิบคัน กับเหยื่อลูกปลาดุกเหมือนเดิมนะนี่ มาครับวันนี้มาล่าปลาชะโดกัน มาซ้ำจุดนี้เลยนี่จุดที่ได้ตัวเมื่อคลิปก่อนนะ เบ็ดของเราเป็นเบ็ดตาคู่นะครับเหยื่อปลาดุกเกี่ยวต้นคอ ใครโลกสวยก็ผ่านนะครับ เกี่ยวต้นคอกับเกี่ยวโคนหางครับก็ จะได้เหยื่อแฝงลักษณะนี้ วิธีการปักปักให้เหยื่ออยู่ที่ผิวน้ำครับสายชาวบ้านเขาเรียกว่าเหยื่อแล่นหรือเหยื่อวิ่ง ปักคันให้แข็งๆไว้ก่อนครับแล้วเราก็ จะมีสายเชือกที่ต่อมาจากปลายคันยาวมาถึงโคนคัน เราจะหวง สายไว้ประมาณสักศอกหนึ่งอะครับศอกหนึ่งหรือแขนหนึ่งก็ได้ เราจะมาผูกไว้กับริมตลิ่ง จะผูกกับพุ่มหญ้าก็ได้หรือว่าถ้ามีต้นไม้ริมคลองริมตลิ่งเนี่ยก็ผูกได้ครับกัน เวลา ปลาใหญ่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่ที่กินอ่ะเขาจะดึงคันจนหลุดครับถ้าไม่มีเชือกเนี่ยเขาจะดึงคันถอนไปเลยแต่ถ้าผูกเชือกไว้แบบเนี้ย อ่าดึงคันถอนออกไปแต่ว่าเชือกจะได้ช่วยล้างอยู่ริมตลิ่งเวลามากู้จะได้ไม่ต้องลงน้ำนะครับแล้วคันก็ไม่เสี่ยงกับการถูกปลาดึงหายไปด้วยเนาะ ก็ช่างเลดมาปักหมายเป็นคลองน้ำก่อยนะ สิบคันครับปักตอนนี้ประมาณสิบโมง ก็เดี๋ยวช่วง สามสี่ โมงเย็นเนี่ยเราจะมากู้กันเดี๋ยวช่างเลดขอตัวไปปักเป็ดให้ครบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันตอนกู้ไปครับ ได้เวลานะครับตอนนี้ประมาณสัก สี่โมงเย็นครับทุกคน ไป ลองไปดูสิ พอมีตัวหรือเปล่า ยังไม่โดนครับเหยื่อยังอยู่ เราเอาเหยื่อมาเปลี่ยนด้วยนะครับคันไหนเหยื่อหมดเราจะ เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ทิ้งข้ามคืนด้วย กู้เช้าอีกหนึ่งรอบครับ ตรงสะพานของเรา สะพานหมานของเราครับ ยังไม่โดนยังไม่โดน ก็สรุปแล้ว เบ็ดสิบคัน รอบเย็นไม่มีโดนเลยครับเดี๋ยว มาเจอพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ เช้าเช้ามากู้กันอีกหนึ่งรอบครับ ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ เฮ้ย มากู้เบ็ดชะโดกัน จุดนี้เลยนะจุดแรกที่เราปักกันเมื่อวานครับเนี่ย อุ้ยคันถูกดึงลงน้ำไปหน่อยนึงครับนะ นี่อะ โดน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  นี่ โอ้โหหมดแรงเต็มทีแล้วครับนี่ แม่ด้วยแต่ตัวยังอ่อนๆอยู่นะ ชะโดใหญ่ รอบเช้าครับเมื่อวานเย็นไม่โดนเลยเช้ามาโดนแล้วนี่ แม่ จุดนี้นี่ก็ยังหมานอยู่นะครับ คลิปก่อนมาก็ได้ไปตัวหนึ่งเอา นี่ เอาเนี่ยดูเทียบกับมือ ไซส์นี้นี่ น่าจะ สองบวกเกือบเกือบติดสามไปนะครับเนี่ย เผลอๆมีสามโลครับตัวนี้ แม่ ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับนี่แต่ยังเป็นๆนั่นนี่เห็นนะ ตัวยังอ่อนๆอยู่เลย เอา เช้ามาบวกกันแล้วหนึ่งทุกคนเดี๋ยวไปดูคันอื่นๆต่อครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันนี้น้ำไวๆครับ มันมีอาการมันมีอาการทุกคน อู้ยโดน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 นู่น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  นู่นครับนู่นนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยโอ้ยกดปลายจมน้ำเลยครับ เอา เนี่ย อู้นู่นไงนู่นไงโผล่แล้ว นี่ เอา นี่ โอ้โห แม่ตัวนี้ยังแข็งแรงดีครับ แม่ บวกอีกหนึ่งทุกคน ตัวนี้จะย่อมฝ่าตัวแรกหน่อยนึงครับนี่ อ่ะ แม่ แต่ตัวนี้ยังเป็นเป็นคักๆครับตัวนั้นก็หมดแรงน่าจะใกล้ตายเต็มทีนะ นี่ ปักเบ็ดล่าชะโดกัน ได้อย่างนี้ก็ชื่นใจครับผม โดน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 คันนี้โดนครับ แม่เราบวกมาสองแล้วนะทุกคน คันนี้จะเป็นคันที่สามหรือเปล่านี่ตัวยังอยู่ด้วยนี่ นี่นี่ นี่ นี่ โอ้โหใหญ่ ใหญ่อีกแล้วทุกคน นี่ โอ้โหลายพร้อยเลยครับดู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  โอ้ย ใหญ่ครับ อึ๊บโอ้ยโอ้ย ว้าวดูทุกคน โอ้โห แม่ อย่างนี้ ถือว่าชะโดใหญ่กันแล้วครับ โหเด็ดจริงๆนี่ โอ้ ดูลายครับไอ้ลายใหญ่ทุกคน นี่ เอา อุ้ยตรงนี้ โอ้เกล็ดหลุดตรงนี้มีรอย มีรอยโดนแบบนั่งห้างส่องครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไงนะเนี่ยเนี่ย เป็นดวงกลมๆอยู่เนี่ยครับ แต่ว่าไม่เป็นไง มาเจอเบ็ดอยู่ครับ มา สวยงามสวยงาม นี่ เอา คลิปนี้บวกกันสามแล้วครับทุกคนเด็ดเหลือเกิน มาดูสายหน้าของเราหน่อยนี่ ตาเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์หกทับโอนะครับเป็นเบ็ดสแตนเลสเนี่ยเบ็ดของเราเป็นเบ็ดตาคู่ครับติดปากปลาอาอยู่ตาหนึ่งนี่ เกี่ยวเหยื่อลูกปลาดุกนะไอสายหน้าตรงนี้ใช้เป็นลวดเป็น พันเกลียวสองรอบนะครับลวดเป็นมันจะแข็งนะงอยากครับ ถ้าลวดอ่อนมันจะงอง่ายหงิกง่ายแล้วก็ลูกหมุน ลูกหมุนตัวนี้เล็กหน่อยช่างเดชซื้อมามัน ดูเล็กไปนิดนึงครับแต่ว่าไซส์นี้ก็ยังเอาอยู่นี่แล้วสายหน้าตรงนี้เขาเรียกว่า สายเชือกไนล่อนแบบอ่อนนะเบอร์สี่สิบห้าครับ ช่างเดชใช้สองเส้นเลยนี่สองเส้นคู่กัน นี่คันเบ็ดไปโน่น เอา มา หมาครับ <laughs> มาชั่งกันหน่อยนี่ สามตัวเต็มทั้งอวนเลยทุกคนโอ้โห โดนตัวสวยๆงามๆครับผม อ่ะ เทออกนะ มา อึ๊บ อ่า นี่ มาไอตัวนู้นแข็งแล้วนั่นน่ะ <laughs> ไอตัวติดตัวแรกครับ เมื่อวาน ไม่โดนเลยมาวันนี้จัดมาสามดอกเน้นๆครับเอา เดี๋ยวชั่ง ตัว นี้ซะก่อนนี่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ ปั๊บ ได้ไหม สองกิโลแปดกับอีกนิดๆครับตัวนี้นะสองกิโลแปด เอา ปึ๊บ เอาตัวนี้อ่ะตัวเล็ก นี่ มันเป็นอยู่มันจะให้ช่างง่ายหรือเปล่า อ่ะถ่ายไวๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอง สองกิโลสาม สองกิโลกับสามขีดครับตัวนี้ สองโลแปดกับสองโลสามก็เป็นเท่าไหร่ ห้าโลหนึ่งนะเอา ทีนี้มานี่ ตัวเนี้ย สามกิโลครึ่งครับตัวนี้ ก็ห้ากิโลหนึ่งสามกิโลครึ่ง แปดกิโลหกนะ ทั้งหมด สามดอกครับนี่ เออ เอานี่ เรียงให้เห็นชัดๆครับ นี่ ฮะ ก็ล่าชะโดคลิปนี้ปักกระเบ็ดคันไม้ไผ่ เหยื่อลูกปลาดุกนะครับโดนกันสามตัวงามๆ